จุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 จุดเน้นที่ 5 การปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัย โรงเรียนบ้านเลยวังไสย์ วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วนและนำไปใช้จริง นำแนวคิดวิธีการ กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ในการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามเป้าหมายของหลักสูตร ซึ่งจะช่วยให้การศึกษาและการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น จัดการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สร้างความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่มีความหมายต่อตนเอง จากการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม โดยใช้กระบวนการคิดและแสวงหาความรู้ควบคู่ไปกับการปฏิบัติจริง ให้ผู้เรียนค้นพบความรู้และประสบการณ์ด้วยตนเอง โดยมีครูผู้สอนเป็นผู้จัดโอกาส บรรยากาศ สิ่งแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูทำแผนการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ สังเคราะห์ผู้เรียน คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ออกแบบกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน